สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เวลาดูเหมือนจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเสมอ เมื่อมีคนนั่งสมาธิทันใดนั้น เขารู้สึกถึงสัมผัสในโลกที่มองไม่เห็นนี้ของเขา และถังเหรินก็ลืมตาขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทำให้เขาประหลาดใจที่ไม่ได้อยู่ในป่าใหญ่อีกต่อไป และได้มาถึงพื้นที่ที่เขาเข้าสู่โลกอวกาศของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ ตั้งแต่แรกแล้ว ประตูแห่งแสงอันแพรวพราวที่เขาผ่านมาก่อนหน้านี้ ได้เปิดขึ้นสำหรับเขาที่ปลายอีกด้านหนึ่งแล้ว นี่หมายความว่าถึงเวลาของข้าแล้วงั้นเหรอ ถังเหรินเข้าใจทันที ในเวลานี้เขาทำได้เพียงรู้สึกสดชื่น และกระปี้กระเป๋า พลังวิญญาณในร่างกายของเขาดูแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อเทียบกับตอนที่เขากำลังฝึกฝน ที่สถานที่ฝึกฝนพิเศษของสถาบันการศึกษา ยิ่งไปกว่านั้น แหล่งที่มาของแก่นแท้โลหิตของเขาดูเหมือนจะบริสุทธิ์ขึ้น ในขณะที่พลังของมันดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นผลจากการรับการพัฒนามาจากพลังชีวิตก่อนหน้านี้หรือไม่ ช่างเป็นสถานที่ที่น่าประทับใจจริงๆ ถังเหรินแอบอ้าปากค้างด้วยความชื่นชมในใจ สำนักถังพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นสำนักที่มีอยู่มาแล้ว สองหมื่น ปี ความลับที่เก็บไว้นั้นน่าประทับใจและไม่ด้อยไปกว่าความลับของหอจิตวิญญาณ ภาพตรงหน้าถังเหรินเปลี่ยนไปทันทีที่เขาก้าวผ่านประตูแห่งแสง เขามาถึงตรงหน้าประตูทองสำริดขนาดมหึมา ที่เขาเห็นในตอนแรกหลังจากอาการคลื่นไส้อีกครั้ง โกเซลซูกำลังรอเขาอยู่ประดับด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นถังเหรินเดินออกไป เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง โกเซลซูถาม ถังเหรินอุทานว่ามันน่าทึ่งเกินไป รู้สึกดีมากที่ได้ฝึกฝนที่นี่ ถ้าข้าสามารถฝึกฝนในห้องฝึกฝนได้ตลอดเวลา ข้าเกือบจะมั่นใจได้ว่าข้าจะสามารถบรรลุพลังวิญญาณระดับ สี่สิบ ภายในหนึ่งปี โกเซลซูยิ้มอย่างอ่อนโยนพูดขึ้นว่าอันที่จริง มันค่อนข้างเสียเวลาเปล่าสำหรับเจ้า ที่จะเลือกฝึกฝนพลังวิญญาณของเจ้าที่นี่ เสียเวลาเปล่าทำไม ถังเหรินถามด้วยความอยากรู้ ตามข้ามาแล้วเจ้าจะรู้ โกเซลซูนำถังเหรินขณะที่พวกเขาเดินออกไปข้างนอก คราวนี้พวกเขาเดินต่อไปจนออกจากสำนักถัง แต่ข้างนอกยังมืดอยู่ ยังไม่เช้างั้นเหรอ บางทีข้าอาจไม่ได้ฝึกฝนถึง สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหม ถังโอเหรินถาม โกเซียวซูส่ายหัวและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เจ้าได้ฝึกฝนมา สิบสอง ชั่วโมงในห้องของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ แต่ทว่าเวลาผ่านไปเพียงหนึ่งชั่วโมงในโลกภายนอก ถังโอเหรินตกตะลึง เขาสับสนเล็กน้อยกับคำพูดของโกเซียวซู ห้องของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้มีมากกว่ากฎอวกาศ แต่ยังรวมถึงเวลาด้วย เวลาเดินช้าลงในนั้น ดังนั้นบุคคลจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในสัญญาณชีวิตของพวกเขา อัตราส่วนที่เวลาเคลื่อนไปนั่น คือประมาณหนึ่งต่อสิบสอง กล่าวอีกนัยหนึ่งเวลาจะผ่านไปในโลกแห่งความเป็นจริง เพียงหนึ่งชั่วโมง หลังจากที่เจ้าฝึกฝนที่นั่นเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าสามารถใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงเหล่านี้ เพื่อฝึกฝนความสามารถในการต่อสู้ของเจ้า หรือจะฝึกการตีขึ้นรูป เจ้าไม่สามารถทำอะไรได้มากขึ้นในนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าไม่ควรฝึกฝนพลังวิญญาณอย่างหมดจด ในครั้งต่อไปที่เจ้าอยู่ในนั้น การทำอย่างนั้นจริงๆจะเสียเวลาเปล่า ตาของถังโอเหรนเปิดกว้างแล้วในขณะที่เขาฟังโกเซลซูพูด แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นั่น การเปลี่ยนแปลงในความเร็วของเวลางั้นเหรอ หนึ่งชั่วโมงที่สามารถใช้ได้ สิบสอง ชั่วโมง นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก หัวใจของถังโอเหรนเต็มไปด้วยความตกใจในขณะนี้ ตามที่โกเซลซูได้กล่าวไว้ เขาจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ถ้าเขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นเพื่อฝึกฝนความสามารถอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับทักษะ อัตราการเต้นของหัวใจของเขาเพิ่มขึ้น ท่านอาจารย์ ดังนั้นถ้าข้าอยู่ที่นั่นและฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง หนึ่งปีแห่งการฝึกฝนก็จะเท่ากับ สิบสอง ปีของการฝึกฝนภายนอกงั้นเหรอ โกเซลซูหัวเราะเบาๆ ขณะที่เขาส่ายหัวและตอบว่า เป็นไปไม่ได้ที่เราจะมองแบบนั้น เนื่องจากลักษณะเฉพาะของสถานที่นั้น บุคคลหนึ่งจะถูกเปลี่ยนไปโดยกฎของอวกาศและเวลาที่แตกต่างกัน หากบุคคลนั้นต้องเข้าไป หากบุคคลนั้นเข้าสู่สถานที่นั้นนานเกินไป หากสัญญาณชีวิตของใครผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ไม่มีทางที่จะย้อนกระบวนการได้อีกต่อไป และหากสัญญาณชีวิตของเจ้าต้องปะทะกับสัญญาณของโลกภายนอก เจ้าจะมีอายุเร็วขึ้นถึง สิบสอง เท่าเมื่อออกมา จากการคำนวณของเราผู้หนึ่งสามารถเข้าสู่พื้นที่นั้นได้ ไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงก่อนที่จะสามารถเข้าสู่อีกครั้งในสัปดาห์ต่อมา ด้วยวิธีนี้ สัญญาณชีวิตของเจ้าจะยังคงเชื่อมโยงกับโลกของเรา และเจ้าจะไม่ได้รับผลกระทบจากอวกาศต่างๆ ถังเหรินถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก นี่คือวิธีการทำงาน ข้าจะบอกว่าถ้ามีคนอยู่ที่นั่นนานพอ มันจะเป็นการท้าทายธรรมชาติอย่างแน่นอน โกเซลซูยิ้ม ตอนนี้มีหลายสิ่งให้เรียนรู้มากเกินไปในวัยของเจ้า หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เจ้ามีเวลาน้อยเกินไปสำหรับทุกสิ่ง ข้อได้เปรียบของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้นี้จะช่วยให้เจ้ามีเวลาฝึกฝนเกิน สิบเอ็ด ชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์ ยิ่งไปกว่านั้น เงื่อนไขสำหรับการฝึกฝนที่นี่ก็ยอดเยี่ยม และเรามีพื้นที่ฝึกฝนที่ดีที่สุดในทั้งทวีปในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ นั่นคือเจ้าควรจัดสรรเวลามาที่นี่ สัปดาห์ละครั้งอย่างแน่นอน ประโยชน์เหล่านี้ช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ถังเหรินอ้าปากค้างด้วยความชื่นชม จากส่วนลึกของหัวใจ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าสำนักถังจะมีความเชี่ยวชาญด้านอวกาศและเวลาที่ทรงพลังเช่นนี้ โกเซียวซูพูดว่า แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกองกำลังภายนอก เจ้ายังต้องพึ่งพาตัวเองเพื่อให้มีพลังมากขึ้น เจ้าอยู่บนเส้นทางของการฝึกฝนที่ถูกต้องแล้ว แต่ความก้าวหน้าในพลังวิญญาณของเจ้าไม่มีความสำคัญ ในวิญญาจารย์ในอดีตในทวีปนี้ เจ้าต้องพยายามอย่างมากในการฝึกฝนของเจ้า เจ้ารู้ว่าจะหาข้าได้ที่ไหน หากเจ้ามีคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ ตกลง ขอบคุณท่านหัวหน้าสาขา ถังเหรียญตอบด้วยความเคารพ ตอนนี้เจ้ากลับไปได้ สัปดาห์หน้าค่อยกลับมาใหม่ อย่าลืมรักษาความลับของการเป็นสมาชิกที่ได้รับใหม่ของเจ้า ในฐานะนักสู้สาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ เจ้าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการทำภารกิจให้สำเร็จในตอนนี้ เราจะหารือเรื่องนี้เพิ่มเติม เมื่อเจ้าเรียนจบปีการศึกษาที่สอง และอยู่ในช่วงพัก ตกลง หัวใจของถังเหรินถูกเผาไหม้ด้วยความร้อนแผดเผาเมื่อเขาคิดว่า เขาจะมีเวลามากกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง ในจุดที่ดีที่สุดสำหรับการฝึกฝนได้อย่างไร ใช่ เขารู้สึกว่าเวลาไม่เคยเพียงพอสำหรับเขาจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาตัดสินใจเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้หุ่นจักรกล มีทักษะหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการใช้หุ่นจักรกล และเขาจะต้องฝึกฝนเป็นเวลานานถังเหรินอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในขั้นต้นเกี่ยวกับจำนวนชั่วโมงที่เขาควรแจกจ่ายเพื่อฝึกฝนด้วยหุ่นจักรกลของเขา นอกจากการเรียนรู้หุ่นจักรกล เขาควรจัดสรรเวลาอีกส่วนหนึ่งเพื่อฝึกฝนเพิ่มเติมหรือไม่ แต่ทว่าเขายังคงฝึกฝนการต่อสู้ การตีเหล็กและการฝึกฝนพลังวิญญาณอย่างแท้จริง ทุกบทเรียนต้องใช้เวลา และเมื่อเวลาผ่านไป การจัดการบทเรียนกลายเป็นปัญหาที่ยากที่สุดที่เขาเผชิญอยู่ในขณะนี้ แต่ทว่าตอนนี้เขามีเวลาเกิน สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้ว ปัญหาที่ยากที่สุดของเขากลายเป็นเรื่องง่ายมากที่จะแก้ไขตอนนี้ เขาสามารถเรียนหุ่นจักรกล การหลอม และการฝึกต่อสู้ในสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้แล้ว เขายังคงจำได้อย่างชัดเจนถึงความรู้สึกที่เขารู้สึกระหว่างการทดสอบในห้องวีรบุรุษ ในตอนแรก มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างกล้าหาญแต่ก็เครียด ยิ่งไปกว่านั้น เขายังสามารถต่อสู้ประชิดกับตัวผู้มีอำนาจที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสำนักถัง เพื่อสัมผัสถึงความแตกต่างระหว่างตัวเขาเอง กับคนอื่นๆมันช่างวิเศษเหลือเกิน ชีวิตของถังโอเหรนผ่านไปด้วยกระบวนการเรียนรู้และฝึกฝนที่วุ่นวายแต่เติมเต็ม ทุกคนตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งพยายามอย่างมาก นี่เป็นครั้งแรกที่อูจางคงสอนในโรงเรียนซือไรเคอร์แต่ทว่า แม้ว่านี่ไม่ใช่ชั้นเรียนแรกที่เซินยี่เคยสอนที่นั่น แต่เธอก็ตระหนักว่านักเรียนในชั้นปีที่หนึ่งนั้นทำงานหนักเกินไปเมื่อเทียบกับชั้นเรียนที่เธอสอนก่อนหน้านี้ พวกเขาไม่ต้องการดูแลใดๆเลย และเธอเกือบจะรู้สึกว่าทุกคนพัฒนาขึ้นทุกวัน กลุ่มเล็กๆของถังโอเรนและอูซือตั๋วเป็นกลุ่มที่พัฒนาได้เร็วที่สุดในชั้นเรียน มีความเป็นไปได้สูงที่สมาชิกของทั้งสองกลุ่มนี้จะเข้าสู่ลานด้านในในอนาคต โดยพิจารณาจากความเร็วที่พวกเขาพัฒนาขึ้นในขณะนี้ ภายในชั่วพริบตา ครึ่งปีของการศึกษาที่สองก็ผ่านไปแล้ว ถังโอเหรินมาที่ห้องทำงานของข้าหลังเลิกเรียน อูจางคงประกาศก่อนจะเลิกเรียน ตกลงอาจารย์อูถังโอเหรินสูงขึ้น สองถึงสาม เซนติเมตรภายในเวลาครึ่งปี เขาอยู่เกือบจะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรแล้ว และใบหน้าที่ดูเด็กๆของเขาก็ค่อยๆลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ด้วยดวงตาที่สว่างไสวและจมูกสูงตรงของเขา เขาได้เหนือกว่าเทพเจ้าผู้เยือกเย็นอูจางคง ในมุมมองของเขาแล้ว เพียงแต่เขาไม่มีเสน่ห์เท่ากับอาจารย์อู เพราะเขายังขาดวุฒิภาวะ แต่ทว่าทางโอเรนยังคงมีเสน่ห์อย่างมากในหมู่เพื่อนฝูงของเขา ข้าสงสัยว่าทำไมอาจารย์อูต้องการพบเจ้า เซียเซียรวมตัวกันและพูด ทางโอเรนเก็บตำราเรียนเสร็จแล้ว เขายักไหล่และพูดว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าจะถามเขา เมื่อเขากล่าวเช่นนี้ เขาก็เป็นผู้นำและเดินออกจากห้องเรียน ไม่นานเขาก็มาถึงสำนักงานของอูจางคง นี่ของเจ้า อูจางคง ส่งการ์ดให้ถังโอเรน ถังโอเรนได้รับการ์ดและถามว่านี่อะไรอาจารย์ อูจางคงตอบว่า หุ่นจักรกลของเจ้าผ่านการตรวจสอบแล้ว นี่คือบัตรประจำตัวของเจ้า ใส่เข้าไปในช่องเสียบการ์ดของหุ่นจักรกล แล้วเจ้าจะสามารถผ่านจุดตรวจและการสแกนเรดาร์ทั้งหมดได้ หุ่นจักรกลไม่มีปัญหาเรื่องกฎอยู่แล้วดังนั้น เจ้าจึงสามารถบินไปได้เกือบทุกที่ในทวีป สุดยอด ทางโอเรนพูดขึ้น หุ่นจักรกลของทางโอเรนพร้อมแล้วก่อนหน้านี้ แต่ก็ไร้ประโยชน์อย่างยิ่งหากไม่มีตัวตนทางกฎ ไม่อนุญาตให้ใช้ภายนอกเป็นประจำมิฉะนั้น เขาจะมีปัญหาใหญ่ หากผู้รักษากฎเมืองพบว่าเขาทำเช่นนั้น ในทางกลับกันมันเป็นกระบวนการที่ยากมากในการทำบัตรประจำตัวหุ่นจักรกล เป็นเพราะอูจางคงที่ใช้ตำแหน่งทางวิชาการของเขา ร่วมกับความช่วยเหลือพิเศษที่ทางโอเรนเคยทำให้กับเมืองเทนโต ทำให้เขาสามารถสมัครบัตรจากสหพันธ์เมืองเทนโตได้สำเร็จ ขอบคุณอาจารย์อูทางโอเรนยิ้มและกล่าว อูจางคงพูดขึ้นว่าไม่ต้องรีบขอบคุณข้า ข้ามีอย่างอื่นจะคุยกับเจ้านอกเหนือจากนี้ ข้าจำได้ว่าเจ้าเสนอการท้าทายในชั้นปีที่สามเมื่อต้นปีการศึกษาใช่ไหม ข้าได้ยื่นคำร้องต่ออาจารย์ใหญ่ไซเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเขาอนุมัติการท้าทายนี้ เพื่อให้พวกเจ้าทุกคนสามารถเริ่มเตรียมตัวสำหรับเรื่องนั้นได้ แต่ทว่าชั้นเรียนของเราจะไม่ท้าทายพวกเขาทั้งหมดด้วยตัวเราเอง เราจะร่วมมือกับชั้นปีที่สองด้วยเช่นกัน มันจะเป็นชั้นปีที่หนึ่งและสองเพื่อต่อสู้กับชั้นปีที่สาม ถังเหรียญตกตะลึงในหัวใจของเขา แล้วรูปแบบการแข่งขันคืออะไร อูจางคงตอบว่าหนึ่งต่อหนึ่ง สามนัด สองต่อสอง หนึ่งนัด และเจ็ดต่อเจ็ด หนึ่งนัด กลุ่มเล็กๆของเจ้าและอูซือตัวจะเป็นแกนหลักของชั้นเรียนของเราในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ชั้นที่สองจะมีการเลือกตามลำดับเช่นกัน ผลการแข่งขันครั้งนี้ส่งผลต่อการสอบปลายภาคของเจ้า และจะรวมอยู่ในผลการแข่งขันด้วย หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง เจ็ดต่อเจ็ด นี่คือรูปแบบการแข่งขันที่ดั้งเดิมที่สุดแล้วใช่หรือไม่ ถังหลินถามว่าชั้นปีที่สองรู้เรื่องนี้หรือไม่ อูจางคงตอบว่าพวกเขาควรจะได้รับแจ้งในวันนี้ เจ้าสามารถพูดคุยเกี่ยวกับสมาชิกที่เข้าร่วมการแข่งขันกับหยวนเอินได้ในภายหลัง ถังหลินกล่าวว่าข้าเกรงว่านี่อาจจะยากสักหน่อย เราจะทราบได้อย่างไรว่าเราจะส่งคนมากเท่าไหร่จากชั้นเรียนของเราหรือชั้นปีที่สอง อูจางคงตอบว่าข้าไม่สนเรื่องนั้น เจ้าสามารถพูดคุยเรื่องนี้กับชั้นปีที่หนึ่งได้ด้วยตัวเอง เจ้าสามารถกำหนดเรื่องนี้ได้ตามความสามารถของเจ้า เข้าใจแล้ว ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของข้า ความตั้งใจของอูจางคงค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วแน่นอน มันจะดีกว่าถ้าส่งนักเรียนจากชั้นเรียนของเขาไปแข่งขันกับชั้นปีที่สามให้มากขึ้น ในทางกลับกันจำนวนผู้แข่งขันที่ส่งมาจากแต่ละชั้นจะขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเขาโดยธรรมชาติ ถังหลินกลับไปที่หอพักและมาถึงทางเข้าห้องของหยวนเอินเย่ฮุยทันที เขาเคาะประตูห้องเธอ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ดูเหมือนว่าหยวนเอินเย่ฮุยจะยังไม่กลับมา อะไร เธอยังไม่กลับมา ข้าจะรอดูว่าเธอจะกลับมาไหม ถังหลินกลับไปที่ห้องของเขาอย่างไม่เต็มใจ ตระหนักว่าเขารู้สึกไม่คุ้นเคยกับหอพักของเขาเอง ในความเป็นจริง เขาแทบจะไม่ได้กลับมาที่นี่ที่หอพักอีก เนื่องจากเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในสถานที่ฝึกฝนพิเศษ ในทางกลับกัน ช่วงบ่ายของเขาใช้เวลากับการตีขึ้นรูป ใช้งานหุ่นจักรกลหรือความสามารถในการต่อสู้ของเขา เขาไม่ใช่คนเดียวคนอื่นๆต่างก็ยุ่งไม่แพ้กัน และแต่ละคนก็มีเส้นทางของตนเองในการฝึกฝน เฉพาะในช่วงเรียนช่วงเช้าเท่านั้น ที่ทุกคนสามารถรวมตัวกันที่เดียวกันได้ ปัจจุบันไม่มีใครอยู่ในหอพักดังนั้น ถังหลินจึงนอนอยู่บนเตียง และเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่ผ่อนคลาย ซึ่งรู้สึกฟุ่มเฟือยเล็กน้อย พูดแล้วรู้สึกดี อูจางคงเคยบอกเขาว่าอย่ารัดสายธนูมากเกินไป สายธนูที่รัดแน่นเกินไปจะหักได้ง่าย น่าแปลกที่เขาผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว มันเป็นการหลับไหลที่ไร้ความฝัน เขานอนหลับได้ดีเป็นพิเศษ และเมื่อเขาตื่นขึ้นจากการนอนหลับ เขาก็รู้สึกได้เพียงความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขา มันรู้สึกสบายอย่างสุดจะพรรณนา ความรู้สึกนั้นช่างวิเศษเหลือเกิน เขาเหยียดตัวเองอย่างเกียจคร้าน แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาควรจะฝึกฝนการตีเหล็กของเขาในบ่ายวันนี้ ในตอนนี้เขายังมีคลังโลหะผสมวิญญาณเพียงพอ ที่จะจัดหาให้สหายของเขาเพื่อที่พวกเขาจะได้ผลิตชุดเกราะต่อสู้ แต่ทว่าความสามารถของเย่ชิงหรานในการสร้างชุดเกราะต่อสู้นั้นถูกจำกัดและมีโอกาสล้มเหลว เธอสามารถสร้างเกราะต่อสู้ได้สำเร็จในอัตราคงที่ทุกๆสิบวัน ปัจจุบันเย่ชิงหรานมีเกราะต่อสู้มากขึ้นในหมู่เพื่อนของเธอ เธอมีชุดเกราะสามชุดแล้ว แขนขวา ไหล่ขวาและชุดเกราะต้นแขน พร้อมแถบคาดศีรษะ เขาสร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับเธอก่อนหน้านี้ เพื่อพัฒนาความสามารถในการสร้างเกราะต่อสู้ของเธอ เกราะต่อสู้สองสามชิ้นนี้ เป็นส่วนประกอบที่ดีที่สุดสำหรับเธอ ก่อนที่ชุดเกราะต่อสู้ทั้งสามชิ้นจะเสร็จสมบูรณ์เย่ชิงหราน ต้องใช้เวลา สิบห้า วันในการสร้างชุดเกราะต่อสู้ให้เสร็จ ตอนนี้มีการเพิ่มชุดเกราะต่อสู้สามชิ้นนี้ อัตราความสำเร็จในการประดิษฐ์ชิ้นส่วนของเธอสูงมากขึ้น จากนั้นเธอจึงสร้างแขนขวาและชุดเกราะต่อสู้ด้านขวาให้คนอื่นได้ ทางโอเรนไม่แน่ใจเกี่ยวกับระดับการสร้างเกราะต่อสู้ของหยวนเอินเย่ฮุย และเย่เจิ้งหยูแต่ทว่าเขาคิดว่ามาตรฐานการสร้างของหยวนเอินไม่ควรแตกต่างจากของเย่เจิ้งหยูมากเกินไป จากนั้นทางโอเรนก็หันกลับมานั่ง และเหยียดร่างกายของเขาอย่างมีพลัง จุดประสงค์หลักของการงีบนี้ คือเพื่อผ่อนคลายจิตใจที่ตึงเครียดของเขา และมันได้ผลอย่างมหัศจรรย์ เขารู้สึกเหมือนยกน้ำหนักออกจากตัวเขา ทำให้เขารู้สึกเบาขึ้น รู้สึกดีมาก ดูเหมือนว่าเขาจะต้องนอนหลับฝันดีทุกครั้งในอนาคต ยังไม่มีใครอยู่ในหอพักซูริจือและเสียเซีย ยังไม่ได้กลับมา จากนั้นถังเหรินก็เดินออกจากห้องของเขา และมองไปที่ห้องของหยวนเอิน เขาค้นพบด้วยความประหลาดใจว่า เขาหลับไปตลอดทั้งบ่ายในขณะนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้มและค่ำแล้ว มีแสงสว่างในห้องของหยวนเอินเย่ฮุย และเห็นได้ชัดว่าเธอกลับมาแล้ว ถังโอเหรินเดินไปเคาะประตูของเธอ นั่นใครน่ะ เสียงของหยวนเอินเย่ฮุยก้องกังวาน ข้าเองถังโอเหริน ประตูเปิดออกและหยวนเอินเย่ฮุยที่กลับมา สวมชุดผู้หญิงของเธออีกครั้งก็โผล่หัวออกมาจากข้างใน คนงานยุ่ง มันไม่ง่ายเลยจริงๆที่ได้พบเจ้า มุมริมฝีปากของหยวนเอินเย่ฮุยกระตุก ราวกับว่าเธอกำลังฝืนยิ้ม ถังเหรินบังคับให้หัวเราะพูดขึ้นว่า ทุกคนก็ไม่ว่าง ระดับความเครียดของสถาบันการศึกษาของเราผิดพลาดมาก เข้ามา หยวนเอินเย่ฮุยก้าวออกจากประตู ถังเหรินเดินเข้าไปในห้องของเธอ และเธอก็ถามว่า งั้น เจ้ามาที่นี่เพื่อคุยเกี่ยวกับการแข่งขันกับชั้นปีที่สามใช่ไหม ใช่ ถังหลินพยักหน้าโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย หยวนเอินเย่ฮุยกล่าวว่า พวกเจ้าทุกคนได้ตัดสินใจเลือกผู้แข่งขันสำหรับการแข่งขันนี้แล้วหรือยัง ถังหลินตอบว่า ข้ามาที่นี่เพื่อคุยเรื่องนี้กับเจ้า แล้วพวกเจ้าล่ะหนึ่งต่อหนึ่งสามนัด สองต่อสองหนึ่งนัด และการเพิ่มการแข่งขันแบบกลุ่ม พวกเจ้าอยากมีส่วนร่วมกับอันไหนมากกว่ากัน หยวนเอินเย่ฮุยตอบว่า อูหลิน เกมนี้มีไว้สำหรับชั้นของเราและชั้นสามจริงๆ โดยทั่วไป ไม่มีการแข่งขันใดที่ข้ามชั้นในประวัติศาสตร์ของสถาบันการศึกษา มันจะไม่ยุติธรรมเกินไป เพราะทุกคนอายุห่างกันมากยิ่งไปกว่านั้น มันจะไร้ความหมายทีเดียวที่จะทำเช่นนั้น แต่พวกเจ้าก็ยังแพ้พวกเราอยู่ดี ถังหลินกระพริบตาใสขนาดใหญ่ของเขา หยวนเอินเย่ฮุยเยาะเย้ยด้วยความโกรธ รู้แล้ว ข้ามักคิดที่จะทุบตีใบหน้าที่สวยงามของเจ้าอยู่บ่อยๆ ถังหลินหัวเราะออกมาเอาละ เราควรหยุดส่งเสียงซึ่งกันและกัน เรารู้ดีถึงความสามารถของเราบอกข้าว่าเจ้าต้องการอะไร เราจะตัดสินและชั่งน้ำหนักสิ่งที่เรามีอยู่ในมือก่อนตัดสินใจ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ